เดี๋ยวร้องให้ฟังสดๆเลยอยากฟังเพลงอะไร
หยาดเพชรค่ะ หยาดเพชรค่ะ
อะไรนะครับ
หยาดเพชรค่ะ
ความรักไม่รู้จบโอ้โหรู้เลยยุคไหน
ยุคลูกกรุง
ทันไหมครับความรักไม่รู้จบ ฮะ เลือกได้ไหมคือหมายถึงว่าพี่เลือกเพลงได้ไหมเหรอหรือว่าอะไร เลือกได้ไหม แล้วฉันเลือกอะไรได้ไหม เลือกให้เธอไม่ไปได้หรือเปล่า หากไม่ยอมให้ไป จะตามใจฉันหรือเธอฉันจะเลือกให้เธอเลือกฉัน ไม่ให้ไปกับเขาได้หรือเปล่า สิ่งที่เธอถามมาให้ตอบอย่างไรได้หรือเธอไม่มีทางให้เลือกเลย ขอบคุณมากครับผม โอ้โหนี่ต้องบอกเลยว่าเสียงปรบมือดังกว่าสามเพลงที่ผ่านมา นี่แสดงว่าร้องเพลงแบบไม่มีดนตรีนี่ดีเพราะกว่าใช่ไหมฮะ อ่ะเพลงอะไรอีกโอ้โหร้องให้ฟังสิบห้าเพลงเลยวันนี้ เมื่อกี้มีคนบอกว่าอยากฟังเพลงความรักไม่รู้จบใช่ไหมครับ ก็เป็นเพลงที่ผมได้มีโอกาสร้องไว้ในละครลูกกรุงนะฮะได้ได้ดูไหมครับพี่ครับละครลูกกรุงตอนนี้ on air อยู่นะครับช่องวันไม่ได้ดูใช่ไหมฮะ